เบิ่งรถเกี่ยวครับพี่น้อง
เราก็บ่ได้เอาโทรศัพท์ไป อันฝาห้องก็ปะไว้นี่เลย
รุ่นนี้น่าจะเป็นศักดิ์พัฒนาครับพี่น้อง เบิ่งจากโลโก้แล้วผมว่าน่าจะเป็นศักดิ์พัฒนา ขายครับคันนี้ขาย ขายตามสภาพครับ ตัวนี้นะเป็นเครื่องอีซูซุครับ ซูล็อกกี้ ขายตามสภาพคันนี้ ช่วงล่างครับ ช่วงล่างเต็มครับ แต่ว่าใบแท็กครับมีเบี้ยวมีงอครับ ช่วงล่างเต็ม ครับขายตามสภาพ น่าจะเป็นรุ่นแรกๆครับบ่มีเทอร์โบครับ เป็นเครื่อง ไม่มีเทอร์โบครับ ขายครับ รถใช้งานได้ได้ปกติครับคันนี้ เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา ไผมักก็มาติดต่อมาได้ ขายตามสภาพครับ ครับ รถใช้งานได้ปกติครับ เอาครับพี่น้องสนใจติดต่อมาได้ครับ ราคาบ่แพงครับ